ครับ แรกๆตั้งเอาไว้ สามพัน บาท สรุปแล้ว ซื้อไป สองร้อยสิบแปด บาท ประตูไม่ต้องเปลี่ยน ใส่ปั๊มพักหนึ่ง ท่อน้ำพักหนึ่ง เพดานก็เอาฟิวเจอร์บอร์ดใส่ นะ ความเป็นช่างก็เป็นอย่าง พื้นที่เป็นบุ่มบบับก็เอาเสื่อปูเลย จบ เสื่อก็คือของเก่าที่มีเหลืออยู่ โอเค นี่ อันนี้ก็ ด้านนี้ก็ทึบหน่อย ไม่ให้ฝนสาดประตูมันจะได้ไม่ไม่ ไม่เน่าส่วนอันนี้เปิดได้เวลากลางวัน อันนี้หันทิศใต้ลมแรงดีจังเลย โอเค สองร้อยสิบแปดบาทแล้วแล้วก็ต้องจ่าย สามพัน โอเค จบ ซ่อมให้เป็นมันก็ถูกนะถ้าทำเองเป็นเราจ้างเขานี่โอ้โหเป็นหมื่น เนี่ยสามเอ่อ สองร้อยสิบแปดบาท จบ โอเค